สวัสดีจ้าเกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพ่อ มื้อนี้แม่ดวงจะได้พาพี่น้องเฮามาเบิงวิธีการผสมเกสรบักฟักทองหรือว่าบักอื้อบ้านเฮาเนาะจ้ะ พิกัดสวนจะอยู่ที่บ้านหนองเต็ง ตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะสวนของ พ่อใหญ่วิเชียรทองร่องเนาะจ้ะ สวนนี้แม่ดวงก็เคยได้มาถ่ายทำแล้วจ้ะวัง วันพออาทิตย์เนาะค่ะ เพิ่นก็โทรไปบอกว่า พร้อมจะผสมเกสรแล้วแม่ดวงเลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ งามขึ้นไวแห้งจ้ะพี่น้อง 2-3 มื้อแตกตาไปแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะเกสรตัวเมียเนาะ ก็คือคลิปแรกที่แม่ดวงบอกเด้อจ้ะ ว่าทางสวนเพิ่นนี่เพิ่นจะปลูกแบบสองสายพันธุ์เนาะ จะเป็นทองอำไพกับสีเมืองใหญ่ค่ะ เบิ่งสวนเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง กว้างขวางแห้งเนาะจ้ะ เนื้อที่ทั้งเบิด9 ไร่จ้ะ ที่ปลูก รุ่นใหญ่อยู่นี่เนาะ แล้วก็จะมีรุ่นสำรองอีกเรื่อยๆอยู่จ้ะ การผสมเกสรบักฟักทองนี่เด้อจ้ะเพิ่นจะ ผสมในช่วงเช้าๆเนาะจ้ะอย่าสิให้ เจอแสงแดดที่แห้งค่ะอย่างน้อยๆก็อย่าสิเกิน จัก 2-3 โมงเนาะค่ะ แต่มาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้จะมาเบิ่งวิธีการผสมเกสร เด้อค่ะแนะนำนำแน่
จ้า แล้วก็เอาต้นตัวดอกตัวผู้ ใส่เกสรตัวแม่ เออ
จ้า
เออถ้านี่ก็แล้วไปดอกเออ แล้วมัน มันก็ดอกมันอยู่
ก็จะเด็ดเกสรตัวผู้เป็นแถวเนาะจ้ะ
ปลูกเป็นแถวแถวละสายพันธุ์ แถวไผแถวมัน
จะปลูกเป็นแถวแถวเนาะค่ะแถวละสายพันธุ์เด้อจ้ะแล้วก็ผสมขามกันเนาะ เพื่อที่จะให้เพิ่นได้ลูกงามลูกใหญ่จ้ะ
แล้วก็มีสีสวย
แล้วก็มีสีสวยเพิ่นว่ากินแสบนำบ่
แซ่บ
<laughs> นี่เด้อจ้ะพี่น้องลักษณะของ บักฟักทองสีเมืองเอ้า
เออบ่เป็นหยัง
<laughs> บักฟักทองสีเมืองใหญ่ค่ะเพิ่นจะลักษณะมันจะเป็นลายเนาะแม่นบ่
ทองลายสีทอง
หน่วยออกลายๆสีทองค่ะ หน่วยใหญ่สุดเพิ่นก็จะประมาณอยู่ที่5 กิโลค่ะ ก็จะได้นำเกสรตัวผู้ของ ทองอำไพเด้อจ้ะ ทองอำไพมาผสมเนาะ ทองอำไพ342เด้อจ้ะพี่น้อง ลักษณะของ จุดเด่นของทองอำไพเพิ่นคือเพิ่นมีหน่วยใหญ่แม่นบ่ เพิ่นจะมีหน่วยใหญ่เด้อค่ะก็เลยต้องนำเกสรของเพิ่นมาผสม การผสมคือเฮาเอาเกสรตัวผู้เนาะค่ะ ไปใส่เกสรตัวเมียจ้ะ ค่ะ เกสรตัวเมียเฮ็ดพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ นี่ค่ะเกสรเพิ่นก็จะคูใส่ เกสรตัวเมียเด้อจ้ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่คือเกสรตัวผู้เพิ่นคูใส่แล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่ดวงจะสรุปสั้นๆให้ฟังเนาะจ้ะว่า อยู่สวนนี่เทคนิคในการเฮ็ดให้ฟักทองเพิ่น ลูกใหญ่คือเพิ่นจะปลูกข้ามสายพันธุ์เนาะ สิผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะเพิ่นจะปลูกทองอำไพนำแถวหนึ่งแล้วก็สีเมืองใหญ่แถวหนึ่ง แล้วก็ได้นำดอกเกสรตัวผู้ของอีกสายพันธุ์หนึ่งไปผสม เกสรตัวแม่อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะจ้ะ ข้อดีของ ทองอำไพก่อนเนาะ ทองอำไพเพิ่นจะมีหน่วยขนาดหยังเกาะ ทองอำไพเพิ่นจะมีขนาดหน่วยใหญ่ ใหญ่ที่สุดเพิ่นจะได้อยู่ที่10 กิโลเด้อจ้ะ แล้วก็เหตุผลที่จะผสมใส่กับ ศรีเมืองใหญ่เนาะ ก็คือศรีเมืองใหญ่เพิ่นจะ ผิวสวยแม่นบ่ เพิ่นจะเป็นสีทองลายสีทองสวยค่ะ ก็เลยได้เอาผสมมาผสมกันเพื่อที่จะ เพิ่งให้เพิ่นมีผิวที่งามแล้วก็มีหน่วยที่ใหญ่เนาะจ้ะ จะได้ขนาดที่เสมอกันค่ะ พี่น้องเฮาสิเข้าใจบ่เนาะ หวังว่าพี่น้องเฮาจะเข้าใจเด้อจ้ะ ก็ได้สวยแล้วเนาะจ้ะก็ได้ถ่ายทำมาโดนเติบแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำแหน่เด้อ เพื่อมีกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า